เดี๋ยวเสกให้ละไม่ต้องทำโยเยเดี๋ยวเสก
นี่แหละนะ พวกไม่เคยนั่งสมาธิ นั่งนิดนั่งหน่อยทำเป็นเหน็บกิน
นี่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 ส่งส่งส่งหนึ่ง
โอ้ย
นี่
เอ้ย
อารมณ์เสีย
หมั่นไส้
อืมบอกแล้วว่าอย่าเล่นไง นั่งใหม่เลยฟังตามที่ฉันสั่งนะหลับตาเลย หลับตาดิ เร็วดิ เอานะ หายใจเข้าพุทหายใจออกโท หายใจเข้าพุท หายใจออกโท หายใจเข้าพุท อะไรเอ้าเป็นอะไรอ่ะ เอ้าเฮ้ยหายใจออกมาดิหายใจออกมา นี่เธอเป็นบ้าปะเนี่ยหายใจเข้าแล้วไม่ยอมหายใจออก
ก็นายบอกว่าให้ทำตามที่นายพูดทุกคำสั่งทุกคำก็นายยังไม่ได้บอกโทรจะหายใจออกได้ยังไงอะ
ก็จริงเฮ้ยไม่ใช่ฉันหมายถึงว่าให้เธอเนี่ยหายใจเข้าออกแล้วก็พุทโธพุทโธเองต่อไปอ่ะต่อไปเองเลย
เอ้าเหรอ ทำไมไม่บอกฉันตั้งแต่ทีแรกฮะนี่กะแกล้งฉันใช่ไหมฮะกะแกล้งฉันใช่ไหม
ไม่
นี่
ฮะ
ซื่อ ซื่อจริงๆซื่อที่สุดไม่น่าปล่อยขาดใจตายจริงๆเลย
อ่าอ่า อ่าอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันนะอย่าทะเลาะกันนะเอาเอาใหม่เอาใหม่คราวนี้นั่งนะแล้วก็พูดพร้อมกันเลย นะเอาใหม่นะ หลับตา เอานะ หายใจเข้าพุทหายใจออกโท หายใจเข้าพุทหายใจออกโท พุท โท เอาเฮ้ยไอเอกไปไหนอะ
เฮ้ย อ้าวพี่เอกไปไหนอะเออเฮ้ย
คุณจีนคะ คุณจีนคะคุณกินกลับมาจากไปหาลูกค้าเหนื่อยๆร้อนๆเนี่ยดื่มกาแฟร้อนๆหน่อยไหมคะ
นี่เจ๊จิ๋มทั้งเหนื่อยทั้งร้อนนี่จะให้กินร้อนอีกเหรอ
กาแฟเย็นได้ในบัตรดลค่ะคุณจีน
ฉันไม่อยากกินกาแฟ
อุ้ยมันก็เมื่อยต้องเมื่อยแน่ๆพยูนนวดให้ค่ะนวด
นวดไปจัดไป
นวด นวด
พอพอไม่ต้องนวดละ จะเอาอะไรว่ามาเลย
นี่ไงนี่ไงคนจริงตรงประเด็น พูดไปเลยพี่ยุนพูดไป
พูดเลยเหรอ
พูดเลยพูดเลย
พูดเลยนะคะ คือเอ่อคุณจินขาคือพยูนจิ๋มเล็กเนี่ยว่าเช้าเนี่ยไปทำบุญแก้กรรมมา ค่ะ
แล้วก็ผู้รู้ที่สำนักอะบอกว่าจิ๋มอะค่ะเมื่อชาติที่แล้วอะไปขโมยล้อเกวียนของชาวนามาชาตินี้พอจิ๋มเอารถขึ้นไปจอดหนีน้ำบนสะพานก็เลยโดนเขาขโมยล้อรถนะคะ
โอ้เจ๊จิ๋มมันจะไปเกี่ยวอะไรกันล่ะมันก็เป็นเรื่องของไอ้พวกเลวๆที่มาซ้ำเติมผู้ประสบภัยอย่างเจ๊จิ๋มอะ
อุ้ย แล้วท่านผู้รู้นะคะยังเพ่งกระแสจิตสแกนกรรมให้พวกเราด้วยค่ะว่าพวกเราเนี่ยอดีตชาติเนี่ยเคยเป็นเจ้าหญิงผู้เลอโฉมแห่งอาณาจักรอันไกลโพ้นนะคะ อ๋อเหรอ แล้วความสวยของพวกเรานะคะทำให้ผู้ชายทั้งเมืองนี่ฆ่ากันตายค่ะ
มันก็เลยเป็นเคราะห์กรรมติดพยูนจิ๋มเล็กมาจนถึงชาตินี้ พวกเราก็เลยต้องทำบุญแก้กรรมโดยการสร้างบันไดสวรรค์ให้ผู้คนเนี่ยก้าวผ่านพ้นบาปกรรมค่ะ
ถ้าทำแล้วมันสบายใจก็ทำกันสิ
พวกเราก็เลย พวกเราก็เลย
อะไรล่ะ
พวกเราก็เลย
โอ๊ยนี่คิดออกแล้วค่อยพูดกันแล้วกัน
พวกเราก็เลยจะขอยืมเงินคุณจีนค่ะ
เท่าไหร่
สองหมื่น
สามคนสองหมื่น
คนละสองหมื่น
ปวดหัว
เอกนี่นั่งสมาธิอยู่ดีๆแล้วหายตัวไปได้ยังไงอะ เฮ้ย แอปเปิลรู้แล้ว แสดงว่าตอนที่เรานั่งสมาธิพี่เอกต้องบรรลุชั้นสูงจนถอดหัวถอดไส้ได้
นั่นมันกระสือ
อุ้ยเหรอ กระสือมันสามารถนั่งสมาธิจนถอดหัวถอดไส้ได้เหรอมิน่าล่ะแอปรู้สึกว่าคอแอปเริ่มโยกโยกแล้วแอป
แอปเปิล พี่ขอทำหน้าที่แทนไอเอกวันหนึ่งนะ
ทำอะไรอ่ะ
เลิกบ้าได้แล้ว คนที่เขามีสมาธิชั้นสูงเนี่ยเขาสามารถถอดจิตได้ไม่ใช่ถอดหัวกับไส้
แต่เอกนี่หายไปทั้งตัวทั้งหัวทั้งไส้เลยเนี่ย ไปไหนอ่ะ
อารมณ์เสีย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 
อารมณ์เสียไอพี่เอกพี่เอกใจเย็นใจเย็นใจเย็นหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ นะ
ดวงแก้ว
โอ้ยตั้งสมาธิแป๊บเดียวเห็นดวงแก้วเลยเหรอ
ไม่ใช่ครับ น้องดวงแก้วคือเป้าหมายของพี่ครับ ใครไม่รู้ว่าพาน้องดวงแก้วออกไปวิปัสสนา แต่นาทีแป๊บเดียวเองอ่ะ รู้นะว่ามันเป็นใครอ่ะ พี่จะจัดการมันใครดูอารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสียเฮ้ยน้องดวงแก้วน้องดวงแก้ว
โอ้ย ไอพี่เม่นก็เอาเรื่องการทำสมาธิมาบังหน้าเพื่อจีบหญิงไอเอกก็หายไปไหนก็ไม่รู้ นี่มีใครได้ประโยชน์จากการทำสมาธิจริงๆบ้างไหมเนี่ย
อุ้ยมีสิมีแอปเปิลไง
จริงเหรอ
พี่รู้ดิตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอะพอสวดมนต์ก็นอนหลับฝันดีพอทำสมาธิมันก็รู้สึกว่าสบายใจอะ
ฉันด้วยฉันฉันฉันก็ด้วยนี่ตอนที่ฉันฝึกเวทมนต์ เวทเวทอะไร เวทอะไรนะ เวท เวทไงเวทอะยกเวทออกกำลังกายฮึบฮึบฮึบอะ เอ้ยช่างมันเถอะนะเอาแต่ ดนตรีใครอยากซ้อมดนตรีบ้างซ้อมดนตรีกันดีกว่าไป
เฮ้ยผมผมฉันไงฉันอยากซ้อมดนตรี
นี่
ไป
ไปไหนมา
อ๋อไป หาที่ทำสมาธิสวดมนต์มา
จริงดิ
จริง ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ไปซ้อมดนตรีดิไปซ้อมดนตรีไปซ้อมดนตรี
คือคักจังอะ
อ่ะ หนูจิน
สวัสดีค่ะคุณอา คือจีนฝากบอกพวกเขาได้ไหมคะว่า
คุณจีนคะเดี๋ยวสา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 ว ถอยนิดถอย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  คือคือ คือหนูจีนเขาฝากบอกว่านะ ไปให้พ้น อย่าตามเหมือนพวกสัมภเวสีขอส่วนบุญไปที่ชอบที่ชอบรำคาญ
แรงชัดและเจ็บมากค่ะ
แล้วหนูจีนยังฝากบอกอีกด้วยว่าถ้าไม่เต็มใจทำงานเนี่ย ไปให้พ้น
เหมือนเหมือนกับที่ท่านผู้รู้ทักไว้ไม่มีผิดเลย
กรรมเก่าจะทำให้เราตกงาน
คนนี้นะนะไปทำบุญแก้กรรมทั้งทีเนี่ยแทนที่จะสุขใจสบายใจกลับมา แต่ดูสิเนี่ยกลับไม่สบายใจหนักกว่าเก่าอีก แถมยังหาเรื่องสร้างหนี้สินอีก
พวกเราอยากแก้กรรมนี่คะ
โอ๊ยอยากแก้กรรมกันนะใช่ไหม คุณอาคะ ช่วยหน่อยเถอะค่ะ ส่งเคราะห์เขาหน่อย
จะได้เงินแล้ว
เอาจริงเหรอ
ค่ะ
ได้ พยุน ขอแรงหน่อยนะ
ได้ค่ะ
รบกวนตบจิ้มหน่อย
รบกวนตบจิ้มตบจิ้มเลยค่ะ
พี่ยนมาตบจิ้มทำไมอ่ะอีพี่ยน
เจ๊เจ๊เจ๊ใจเย็นเจ๊
ไม่ตบ แต่จะเอาปืนมายิง
พี่เจอหนังสือสวดมนต์ข้ามปีของพี่แล้วไอ้เอก
โอ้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 วิ้งวิ้งเสกให้เธอมาปิ๊งปิ๊ง